หลังจากที่เทศบาลนครนครศรีธรรมราชขอความร่วมมือไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 50 แห่ง ให้งดนำขยะมาทิ้งบริเวณบ่อกำจัดขยะทุ่งท่าลาดชั่วคราวเมื่อ 1 ปีก่อนนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามคำสั่งของศาลปกครองครับ ล่าสุดก็พบว่าบางพื้นที่ลักลอบนำขยะไปทิ้งข้างทางก็มี หรือบางส่วนนำขยะไปทิ้งในจังหวัดใกล้เคียงก็มีเหมือนกันนะครับ คุณกวีวงศ์ธีรกุลไปติดตามเรื่องนี้มาครับ
ขยะจำนวนมาก ยังคงถูกนำไปทิ้งริมถนนในพื้นที่ตำบลปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช แม้จะมีป้ายแจ้งเตือนจากทางเทศบาลเมืองปากพูนสั่งปรับเป็นเงิน 20,000 บาทกับผู้ที่นำขยะมาทิ้งแต่ไม่เป็นผล ล่าสุด มีการบังคับใช้กฎหมายแขวงการทางหลวงชนบทตามพรบทางหลวงพ.ศ. 2535 กรณีทิ้งขยะสิ่งปฏิกูลบนผิวจราจรหรือไหลทางกับผู้ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ วิกฤตที่ทิ้งขยะมีขึ้นนับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 หลังทางเทศบาลนครนครศรีธรรมราชขอความร่วมมือไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออบท.จำนวน 50 แห่งงดนำขยะมาทิ้ง บริเวณทุ่งท่าลาด ขณะนั้นมีขยะสะสมอยู่แล้วกว่า 2 ล้านตันและเป็นไปตามคำแนะนำของศาลปกครองให้ทางเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเร่งบริหารจัดการขยะตามหลักสุขาภิบาลอย่างไรก็ตามทางเทศบาลมองว่าแต่ละวันอปท.ต่างๆนำขยะมาทิ้งบริเวณทุ่งท่าลาดไม่ต่ำกว่าวันละ 200 ตันไม่นับรวมขยะของทางเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเองอีกวันละ 100 ตันจึงเกินศักยภาพของท้องถิ่นจำเป็นต้องมีการประกาศงดนำขยะมาทิ้งเป็นการชั่วคราว
เทศบาลของดรับขยะจากอบท.ทั้งหมดเป็นการชั่วคราว เนื่องจากว่าบ่อขยะเราเนี่ยไม่สามารถจะรับขยะได้เพิ่มแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการประชุมคณะกรรมการสิ่งปฏิกูลจังหวัด และก็ผู้แทนของอบท.ก็มาร่วมกันประชุมเพื่อปรึกษาหารือหาทางออกด้วยกัน หลังจากนั้นวันที่ 1 ตุลาเนี่ยเราก็รับขยะเฉพาะของเทศบาล ของอบต.นาเคียนและอบต.นาทรายรวมแล้วประมาณ 140 ตันต่อวันครับ
ตลอด1 ปีที่ผ่านมาหรือนับตั้งแต่มีคำแนะนำจากศาลปกครองสิ่งแรกที่ทางเทศบาลได้ดำเนินการทันทีคือการยกคันดินให้สูงขึ้นเพื่อป้องกันน้ำเสียไหลออกสู่ภายนอก ไม่นำขยะไปทิ้ง ในทิศที่มีชุมชนอาศัยอยู่แต่จะนำขยะไปทิ้งบริเวณจุดไข่แดงนำดินไปปิดบนภูเขาเพื่อหญ้าปกคลุมและทยอยปลูกต้นไม้ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่จากสำนักงานควบคุมมลพิษที่ 14 สุราษฎร์ธานีจะมีการลงพื้นที่ตรวจสอบคุณภาพน้ำทุกๆ 30 วันก่อนขยายเป็นทุกๆ 3 เดือนจนกว่าปัญหามลพิษดังกล่าวจะหมดสิ้นไป
เราก็ดำเนินการไปตามคำแนะนำของทางศาลปกครองและของสำนักงานสิ่งแวดล้อม และในส่วนของคณะกรรมการสิ่งปฏิกูลจังหวัดและก็นักวิชาการที่มาช่วยกันปรึกษาหารือให้ เทศบาลดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับก็มีการยกคัน รอบบ่อขยะเพื่อไม่ให้น้ำชะขยะไหลออกทำตะข่ายคลุมเพื่อไม่ให้ขยะปลิว และเราได้มีการปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ เพื่อจะคลุมบ่อขยะไว้จนขณะนี้นั้นพื้นที่ประมาณ 40% ของบ่อขยะเนี่ยปกคลุมด้วยเป็นพื้นที่สีเขียวแล้ว
ส่วนการดำเนินการปลดล็อกบนเนื้อที่สาธารณประโยชน์หรือนสลบริเวณทุ่งท่าลาดกว่า 160 ไร่เพื่อให้เอกชนสามารถดำเนินการก่อสร้างโรงไฟฟ้ากำจัดขยะอยู่ระหว่างการพิจารณาของกรมที่ดินอบท.หลายแห่งจึงนำขยะไปทิ้งในพื้นที่อื่นของจังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นในพื้นที่อำเภอปากพนังขณะที่บางส่วนนำขยะข้ามเขตไปทิ้งในพื้นที่อำเภอพุนพินและอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างโรงไฟฟ้าอย่างไรก็ตามฝั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานียืนยันหากวันใดจังหวัดนครศรีธรรมราชไม่นำขยะไปทิ้งหรือมีโรงไฟฟ้ากำจัดขยะเป็นของตัวเองขยะที่มีอยู่ในแต่ละวันเพียงพอสำหรับป้อนโรงไฟฟ้ากวีวงศ์ธีรกุล ThaiPBS รายงาน